อันนี้ลานกางเต็นท์ของรถนะ อะไรอะเขาเรียกว่า อะไรปาร์คไม่รู้ละ รถบ้านรถบ้านนะนี่บริเวณรถบ้านจอดนอน มีก๊อกน้ำให้มีปลั๊กไฟให้มั้งนะ เออทางนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ทางนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะเมื่อกี้เรานอนอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนนี้นะนอนอยู่ตรงนี้
ออกเลย จะไปกินนู่นก่อนแล้วค่อยไล่กลับมาจะไม่เสียเวลาเชื่อดิ ได้ผมไป เลย อ่า
หาดยาวมากเลยนะนู่นไปยันนู่นนี่แหละ
เราจะไปหาที่ยาวกว่าอีกนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรากลับก่อนเดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่